นี่ครับวันนี้จะมารีวิวไก่ชน อันนี้เป็นลูก พยัคฆ์เล็กบวกเสือใหญ่ ของสามเอี่ยวร้อยนะครับตัวนี้ นำเข้าโดยตรงจากสามเอี่ยวเลยนะครับ นี่ตัวเมีย ตัว ฝั่งนี้เป็นหลานกระทิงนะครับ บวกโอลานฟาร์ม แม่เทพโอลาน อีกฝั่งหนึ่งตัวนี้ เป็นหลานพิทบู นี่พม่าก็มีนะครับ พม่าของมีสุวรรณ เรด้ามูเซอร์ดัม นี่ครับ หลานเรด้า แม่เป็นลูกเรด้ามูเซอร์ดัม อันนี้ตัวผู้เป็นสายหนุ่มลงหมีนะครับ แต่ตัวเมียเป็นสายบ้านๆ แต่ว่าเป็นพม่าหน้างอนแข้งจัดแข้งคม ตัวนี้ตัวเมียสามเอี่ยวร้อยนะครับ พยัคฆ์เล็กทุเรียน พ่อเป็นเสือเตี้ย ตัวนี้สายด่าง สายด่างสารคาม สายปอเช่เพชรยืนยง แม่เป็นสายด่าง